ที่เกิดเหตุพบรถบรรทุก สิบแปด ล้อพ่วงยี่ห้ออีซูซุสีขาวทะเบียน แปดสอง สี่แปด สองสอง นครศรีธรรมราช ล้อหลังทับศีรษะผู้เสียชีวิตทราบชื่อนางสาววาสนา มม อายุ ยี่สิบสี่ ปี มันสมองกระจายห่างกันเล็กน้อย พบรถจักรยานยนต์ทะเบียน หนึ่งกทเจ็ดสิบแปด นครศรีธรรมราชเละทั้งคัน นอกจากนี้ยังไม่ผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคนเป็นแม่ของผู้ตายเจ้าหน้าที่ได้นำส่งโรงพยาบาลท่าศาลา ก่อนหน้านี้แล้ว จากการสอบสวนทราบว่าแม่ของนางสาววาสนาผู้ตายเป็นแม่ค้าขายอาหารอยู่ไอนักเรียนพยาบาลกองทัพบกท่าศาลาหลังเก็บร้านเสร็จนางสาววาสนาผู้ตายได้ขับขี่รถจักรยานยนต์มารับแม่กลับบ้านพักโดยขับออกมาจากโรงพยาบาลมาถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นแยกไฟแดงในขณะที่ได้ขับออกจากโรงพยาบาลมานั้นปรากฏว่ามีรถบรรทุกแล่นมาก่อนจะชนและเหยียบทับรถจักรยานยนต์และร่างงนสวาสนาจนเสียชีวิตคาที่ส่วนแม่หลบออกได้ทันทำให้รอดมาได้อย่างหวุดหวิด